ถ้าชิบะได้รับแรงสนับสนุนอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าชิบะเนี่ย อาจจะสูญหาย 2 ตัวเลยก็ได้นะครับ ในภาวะที่ตลาดเตรียมเข้าสู่ตลาดกระทิงอย่างแท้จริงในปี 2024 เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ COIN New Moon
มูน ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับ SHIBA INU ด้วยกัน เนื่องจาก SHIBA INU นะครับ ก็อยู่ในช่วงของการ ฟักตัวแล้วกันนะครับ ตลาดคริปโตกำลังไปเนาะ พี่แกก็ค่อยๆไต่ไปตาม Ethereum นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 0.05 ตัว 9,500 ถึง 9,700 นะครับ เป็นสกุลดอลลาร์ อยากรู้เงินไทยคูณ 35 เข้าไป และสิ่งที่สำคัญก็คือว่า SHIBA INU นะครับ ก็เป็นเหรียญหนึ่งที่กำลังเข้าสู่การพัฒนาการอย่างสุดยอดนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการเปิดกราฟสนับสนุนราคาของ SHIBA INU บน Twitter นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Cash Tag นะครับ มันเป็นปุ่มฟังก์ชันพิเศษ ที่อยู่บน Twitter นะครับ ตอนนี้มีเหรียญ Bitcoin ETH และ Dogecoin ด้วยนะครับ รวมถึงมี SHIBA INU ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ดังนั้น SHIBA INU ตอนนี้ คือเป็นเหรียญที่ค่อนข้างใหญ่ละ แล้วเป็นเหรียญที่ ถึงแม้จะราคาจะเล็กๆเนี่ย แต่มันรองจาก Bitcoin และ Ethereum แล้วนะครับ แล้วก็ Dogecoin ด้วยนะครับ เนื่องจาก Elon musk เนาะได้เป็นเจ้าของของ Twitter นั่นเองนะครับ แล้วสิ่งที่ ผลดีต่อมานะครับ ก็คือว่าชิบะก็ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ ถึงแม้ในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ Elon musk จะออกมาแล้วก็เป็นคนทำลายราคาชิบะ แต่ส่วนหนึ่งนะครับ ผมก็อยากบอกทุกคนนะว่า สิ่งนี้มันเป็นสิ่งดีนะครับ เราเห็นแล้วว่าความเกี่ยวข้องกับ Elon musk กับชิบะมีพอสมควรนะครับ ถึงแม้ในช่วงนั้นคนจะไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่ว่า Elon musk มันไม่ถือหรอกนะ แต่คุณดูเขาสนับสนุนอย่างเงี้ย เขามี relationship กับ CC ด้วยนะครับ และตอนนี้ Dogecoin มันขึ้นยากหน่อยนะครับ เนื่องจาก เขากำลังปรับปรุงฟีเจอร์ของ Twitter อยู่ด้วย อันนี้หนึ่งประเด็น อีกประเด็นก็คือคดีของ F กับ FBI นะครับ ดังนั้น ชิบะเนี่ยอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เขาคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเต็มที่อาจจะไม่ได้โดยตรงนะครับ แต่เราก็เห็นว่า Elon musk ก็ เหมือนกับพยายามนะครับ ที่จะผลักดันหรือปั่นชิบะด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเหตุ ที่เราเห็นนะครับว่า ราคาของ SHIBA INU เนี่ย อาจจะไปถึงประมาณ 0.2 ตัว เราก็ 8,000 9,000 ถึง 1,000 ก็ได้นะครับ 1,000 ถึง 9,000 สามารถไปได้เหมือนกันนะครับ ถ้าชิบะปีนี้แรงซื้อดีๆนะครับ เพราะว่าปีนี้ ผมก็ได้ทำในช่องที่2หลายครั้งนะ ว่า มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่ ภาวะเศรษฐกิจจะเกิด recession จริงๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ ตลาดคริปโตเนี่ยเกิดเป็น bullish ขึ้นมานะครับ คือตลาดกระทิง แต่ภาพรวมนะครับของผมเนี่ย ถ้าดูรอบของ Bitcoin ก็ยังเล็งไว้ ปี 2024 halving เสร็จเดือนเมษาสัก 6 เดือนราคาถึงจะ moon นะครับ แต่ผมก็ดูภาพตรงนั้นแหละนะครับ เป็นหลักแล้วนะครับ ว่าตรงนั้นคือ point หลักของตลาดกระทิง แต่เหตุการณ์ระหว่างนะครับ ปี 2023 กับ 24 เราไม่รู้อะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ สิ่งนี้ผมก็เลยอยากบอกทุกคนว่ามันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับ จากการเกิด recession เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็การสนับสนุน คริปโตเคอเรนซีก็จะโดนผลักดันอย่างเต็มที่นะครับ ฉะนั้น ราคาเนี่ย อาจจะ all time high เลยก็ได้นะครับ หลายคนก็ไม่ค่อยคิดเนาะว่าเอ๊ะคริปโตเคอเรนซีนะครับ ในปีนี้มันยังไม่ถึง halving เลยนะครับ มันจะกลับไป ในราคาเดิมได้หรือเปล่า โดยเฉพาะ Bitcoin คือ 69,000 ผมว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะอาจจะไม่ได้ใช่รอบของมันนะครับ อาจจะต้องรอ halving ก่อน แต่มันก็มีโอกาสนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่า recession เนี่ยแหละ จะเป็นตัวเร่ง เขาเรียกว่าเทคโนโลยี DeFi ที่ใช้ Lightning Network ออกมานะครับ ก็ต้องดูด้วยกันนะครับว่าในช่วง กลางปีเนี่ย เทคโนโลยีอะไรที่เกี่ยวกับคริปโตจะออกมานะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ผมก็เห็นแล้วนะครับว่าตลาดคริปโตมันเริ่มไปแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งคือเขาต้องเร่งเทคโนโลยีเร่งเงินออกมานะครับ เพื่อจะให้มีเทคโนโลยีในการใช้นะครับ ในตัวของตลาดคริปโตด้วยนะครับ อันนี้ก็ ที่มาจาก Twitter Business นะครับ @Twitter Business ก็ได้โพสต์วันที่ 21 ธันวาคม ปี 2022 นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยที่ SHIBA INU จะ go to the moon นะครับ เราเห็นแล้วว่า SHIBA INU เนี่ยนักลงทุนเนี่ยสนใจเยอะนะครับ ในผลของมันใน ราคาของมันนะครับ แล้วชิบะมันก็จะเติบโตไปได้เยอะนะครับ ถึงแม้ว่า ขั้นสูงสุดของชิบะจริงๆคือ Metaverse นะ แต่ในระหว่างนี้เราอาจจะได้เห็นเซอร์ไพรส์อะไรก็ได้ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทางเนาะ ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ไปให้นะครับ เรามีกลุ่มชิบะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง COIN New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
กระดาน XT เป็นกระดานระดับ tier 2 อยู่อันดับที่ 25 XT มีการใช้งานง่ายและมีเหรียญกาวเยอะมากเลยนะครับ รวมถึงมีเหรียญของตัวเองด้วยนะครับ การใช้งานคล้ายๆกับ Binance นะครับ คุณเคยใช้ Binance ยังไง คุณสามารถใช้ xt.com ได้อย่างนั้นนะครับ มีทั้ง saving นะครับ มีทั้ง staking ด้วยนะ เราก็มีการใช้ staking พวกฝากยาว ฝากสั้นก็ saving นะ มี NFT ขายด้วยในนี้นะครับ เราก็มีฟังก์ชันอะไรที่คล้ายๆกับ Binance นะ คุณใช้ Binance ยังไงนะครับ รวมถึงใช้ XT ได้อย่างนั้น มี support ด้วยนะครับ คุณสามารถติดต่อได้เมื่อยามมีปัญหานะครับ เข้าถึงง่ายนะครับ ฉะนั้นมีระบบการเทรดนะครับ เห็นไหมนะครับ มีทั้งกระดาน spot future โซนนะครับ คุณจะเทรดเหรียญตามโซนต่างๆได้ Metaverse นะครับเกเว็บ 3.0 Grayscale นะเหรียญที่สาย Grayscale เขามาลงทุนกันนะ แล้วก็ fan token นะครับ Doge นะครับ Doge นี่คือคู่เทรดเหรียญมีมนะครับ โอ้ก็มีเหรียญกาวเยอะแยะมากมายเลย สามารถเข้าไปหาได้ โอ้โห ขนาดผมหมุนอย่างเงี้ย ผมยังเลื่อนหลายครั้งเลยนะครับ เหรียญ DAI นะครับ ที่เป็นสกุลของ DAI เนาะ Index นะครับ Index Market นะตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่เล่นในพวกกองทุนต่างๆนะครับ มันก็จะมีการจัดการนะครับ คุณอยากจะเทรดอยากจะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถเล่นตรงนี้ได้ เพราะว่าเขาจะจัดการเหรียญในกลุ่มเหรียญของให้กับสำหรับคุณนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะ เหรียญกาวเหรียญอะไรพวกนี้ มีระบบเทรด มีระบบฟิวเจอร์นะครับ เยอะแยะเลยนะ มี ETF ด้วย มี Margin มี Index นะครับ รวมถึงระบบจัดการกระเป๋าต่างๆนะครับ ก็มีการจัดการกระเป๋าเยอะ Wallet Spot Fiat Margin Future Order อย่างอื่นนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ กระดาน XT ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ คุณเคยใช้ Binance มายังไง XT อย่างนั้นก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ แล้วก็ มีระบบที่ดีนะครับ ก็กระดานอันนี้อยู่อันดับที่ 25 นะครับ ก็มีฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทางแอดนะครับ ทางช่อง COIN New Moon ของเราก็จะใช้ในการซื้อเหรียญกาวนั่นเองนะครับ หรือเหรียญต้นน้ำนะ ฉะนั้นข้อมูลเราฝากกระดาน xt.com ไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามโฆษณา